เป็นคนละเมียดละเมียดในการแต่งกาย แต่งในไม่นุ่งใช่ไหม <laughs> รู้ได้ยังไงนะไม่ใส่กางเกงใน อ๋อ <laughs> เป็นทราบจากคุณเคยว่าไม่นุ่งกางเกงในด้วย <laughs> วิ่งร้อนมาเพียงแต่เสื้อด้านนอกมากางเกงในเรือมามาตัวเดียวเหรอเลยไม่ได้ใส่วันนี้สังเกตง่ายสังเกตง่าย อ่าเจ้าพ่อถุงยาง <laughs> โอ้โหวัยหกสิบปีพกถุงยางอนามัยเป็นปึกๆเนี่ยเอามาทำอะไรไม่รู้เลย แสดงว่าเลาะขายก่อน ดีนะเมื่อคืนที่ถามหาไวอาก้าแล้วมันมีคนยื่นมาเป็นสิบสิบ มีนะไวอาก้าที่ พกถุงยางอนามัยไวอาก้าแล้วก็ยาเหน็บแล้วก็ยาอะไรสามชั่วโมงเนี่ยมีความรู้แค่นี้นะ คุณครูสอนเพศศึกษา สอนทุกเวลาที่มีโอกาส
ใส่ใส่ให้ให้มาวิทย์มั่ง เอาเอา ดาวดาวใส่
ครับขอเชิญ
เออเดี๋ยว
ท่านสมเกียรติ ครับเดี๋ยวยกทีมมาถ่ายรูปโมวินรอบครับเราได้ทำพิธีการ มอบของที่ระลึกให้กับเจ้าภาพอีกรอบนึง เชิญเลยครับเชิญครับ
แดงขนาดข้างเลยนะเนี่ย
ครับก็ผู้อาวุโส ได้ฉายาใหม่แล้วเจ้าพ่อถุงยาง ความรักแตกก็คือนี่เองนะหลงกลไงเจ้า รางวัลที่หนึ่งรางวัลเดียวลืมไปว่าหู เอาละครับเชิญครับเชิญครับ เข้าแถวเรียงสองเรียงสามจะเรียง ผู้ชายขอขอแรงนิดนึงเข้าแถว แบ็กกราวด์เพื่อจะทำพิธีมอบของที่ระลึกให้กับเสี่ยแก้วอีกครั้งนึงวันนี้เรามีค่าใช้จ่ายเบื้องต้นสำหรับให้ทางทีมงานของ บ้านสวนศรีสุขนะครับเพราะว่า เราเห็นว่าเสี่ยแก้วนั้นมีความตั้งใจกับพวกเราสูงมากที่จะดูแลพวกเราแต่ว่าพวกเราก็ไม่เคยละน้ำใจนะครับที่จะ ให้ส่วนหนึ่งเป็นสินน้ำใจกับเด็กๆนะครับที่ดูแลเรื่องของ ห้องนอนนะครับเรื่องของกระแสไฟฟ้า เอ๊มาแล้ว ครับ ถ้าถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราเราจะต้องถึงการนิดนึงนะครับ ผมในนามของ ตัวแทนคณะกรรมการจัดสรรพัก สวยๆและบรรยากาศดีแบบนี้นะครับท่านก็ไม่มีความต้องการที่จะให้เราได้รับใช้อะไรเลยนอกจากว่าความสุขอย่างเดียวพวกเราชาวตพห้าก็ไม่มีอะไรที่ให้นอกจากสินน้ำใจเล็กน้อยนะครับเป็น เรียกเป็น ของขวัญกับเด็กๆที่ให้บริการกับพวกเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของห้องพัก ของเครื่องเสียงเพลงเพราะๆนะครับอาหารอร่อยๆตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ท่านอาจารย์อรวรรณนะครับตัวแทนของตพห้าได้มอบทุกคนเลยเนาะเป็นเป็นน้ำใจไม่มีซองให้ครับ ก็ช่างภาพพร้อมเนาะอ่ะมอบให้เลยครับสำหรับสำหรับ ขอบคุณครับผม แล้วให้คุณแก้วได้พูดนิดนึงในความรู้สึก อ่าไม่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 พูดอยู่เฉยๆ
อ่านะคะ อ่าก็ในนามของตพเนาะที่รวบรวมเงินก็ขอขอบคุณเพื่อนทุกท่านเนาะที่ให้ความร่วมมือจำนวนเงินที่ได้ ห้าพันหนึ่งร้อย นะคะเป๊ะเลยเศษก็ไม่ตัดเราอยากให้หมดนะคะเพราะว่าทุกคนให้ด้วยความเต็มใจเพราะแก้วไม่ต้องคิดเลย ทุกคนรับด้วยความเต็มใจเลยนะคะขอขอบคุณทุกคนค่ะ
หัวหน้าให้หัวหน้ารับไปเลยไปแจกกัน ก็บอกถ้าปีหน้าก็โอเคจะ ว่ากันก็ว่าไป
เราก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับน้ำใจของเสี่ยแก้วของเราครับ
พี่แดงเจอเจ้าของงาน
ครับก็ เดี๋ยวก็ปรึกษากันทางไลน์เพราะว่าจะยังไงกันต่อไปนะครับเรายังใช้ อย่าลืมนะครับสามสิบ สามสิบเอ็ดเดือนนี้นะครับที่วัดนางชีที่โพธิ์ประทับช้างใครจะไปหลงยังไงก็ไปถามเส้นทางได้ใน ไลน์กลุ่มตพหนึ่งห้านะครับ